ส่อง 26 แข้งทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 หลังจากที่มาชาทดะอิชิอิได้ประกาศ 26 รายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทย ลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 ซึ่งดูจากขุมกำลังแล้วเชื่อว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้ ซึ่งชุดนี้เป็นการผสมผสานระหว่างนักเตะตัวหลักชุดเดิมกับคลื่นลูกใหม่ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับ 26 แข้งทีมชาติไทย ซึ่งคาดว่ามาชาทดะอิชิอิคงจะมาในรูปแบบแผนการเล่นตามถนัด คือ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เริ่มจากผู้รักษาประตูที่มี 3 คน แต่ยังไงมือหนึ่งก็คงต้องเป็นปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอกยูไนเต็ดที่ยึดตำแหน่งนี้ในยุคของอิชิอิส่วนกำพลปฐมอัตกุลจากราชบุรี FC และกรกฎพิพัฒน์นัดดาจากระยอง FC ก็คงต้องเป็นมือ 2 และมือ 3ส่วนกองหลังในตำแหน่งกองหลังตรงกลางได้เรียกมา 4 คนทั้งพรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเฉลิมศักดิ์อักขีจากการท่าเรือ FC โจนาธานเข็มดีจากราชบุรี FC และสลิงคานพรมสุภะจากสุโขทัย FC แต่2ตัวหลักที่จะยืนคู่กันคงเป็นพรรษาเหมวิบูลย์ที่มีประสบการณ์สูงยืนคู่กับโจนาธานเข็มดี แบ็คขวาได้เรียกมา 4 คนแต่เชื่อว่ายังไงตัวเลือกแรกก็คงต้องเป็นนิโคลัสมิเคลสันตัวเก่งจาก OB โอเดนเซ่ส่วนที่เหลืออย่างสุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือที่เคยร่วมงานกับอิชิอิมาหลายปีและเจมส์เบอร์เลตฟอร์ดที่กำลังทำผลงานได้ดีกับอุทัยธานีและกฤษดานนทรัตน์จาก BU ที่สามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ได้คงต้องรอโอกาสตามลำดับในเกมที่สถานการณ์ไม่ตึงเครียด ส่วนฝั่งซ้ายมีทิตาธรอักษรศรีจากอุทัยธานีกับอภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรีซึ่งหากมองจากฟอร์มการเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาตัวเลือกแรกคงต้องเป็นทิตาธรแต่ก็เป็นไปได้ที่อิชิอิจะขยับมิเคียวสั้นจากขวามายืนซ้ายเพราะปัจจุบันเจ้าตัวลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับต้นสังกัด ขยับมาที่แดนกลางที่ฝีเท้าแต่ละคนไม่เป็นรองกันมากนักช้างวีระเทพป้อมพันธ์จาก BU ที่อิชิอิไว้ใจในเกมสำคัญที่ผ่านมามาโดยตลอดหรือพีระดลฉ่ำรัศมีจากการท่าเรือที่อิชิอิรู้จักเป็นอย่างดีรวมทั้งยังมีผู้เล่นที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงอย่างเบนจามินเจมส์เดวิดและวิลเลียมเวเดเชอร์จากอุทัยธานีหรือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ อัครพงษ์พุ่มวิเศษจากลำพูนและดาวรุ่งอย่างเสกสรรลาตีจากบุรีรัมย์แต่เชื่อว่าในเกมสำคัญคงต้องเป็นวีระเทพที่ยืนเป็นแกนหลักคู่กับพีระดลฉ่ำรัศมี ส่วนกองกลางตัวทำเกมน่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเลดไดมอนด์เป็นตัวเลือกแรกโดยมีเบนจามินเดวิดหรือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นตัวเลือกรองลงมา ริมเส้นฝั่งขวาซึ่งหากดูจาก 26 รายชื่อแล้ว คงต้องใช้สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยืนในตำแหน่งนี้ แต่หากกองหน้าที่เรียกมาไม่สามารถตอบโจทย์ตามที่อิชิอิต้องการได้ ก็คงต้องให้สุพนัทกลับมายืนเป็นหน้าตัวเป้า แล้วริมเส้นฝั่งขวาก็อาจจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาหรือเบนเดวิด ขยับมาที่ฝั่งซ้าย มีสุภโชคสารชาติ ตัวเก่งจากคอนซาโดเล่ซัปโปโล และอนันต์ยอดสังวานจากลำพูนวอริเออร์ที่มีชื่อประจำในช่วงหลัง ซึ่งถ้าสุภโชคร่างกายฟิตเต็มร้อยตำแหน่งนี้เจ้าตัวก็ต้องเป็นตัวจริง แต่อย่างไรก็ตาม 3 ผู้เล่นในแนวรุกทุกคนสามารถหมุนเวียนในตำแหน่งกันได้หมด ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของแต่ละเกม ส่วนกองหน้าตัวเป้ามีธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC และปาทริกกุตับสั้นจากนาราขับ ซึ่งที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสปป.ลาวธีรศักดิ์ที่ได้โอกาสไม่สามารถสร้างความแตกต่างในแดนหน้าได้ จึงคาดว่าจะเป็นกูตับสั้นที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อน เนื่องจากในเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ที่ออกไปเยือนทีมชาติเวียดนาม เจ้าตัวทำผลงานได้ค่อนข้างดี ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ จะเดินทางมารายงานตัวและเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันที่ 2 ธันวาคม และเดินทางไปประเทศเวียดนามในวันที่ 6 ธันวาคม เพื่อเล่นเกมเยือนกับทีมชาติติมอร์เลสเต้ในวันที่ 8 ธันวาคม แต่จะมีผู้เล่นที่ติดภารกิจกับต้นสังกัดจะตามมาสมทบ เช่นผู้เล่นจาก True Bangkok United ที่มีโปรแกรมในศึก ACL2 ในวันที่ 4 ธันวา และจะเดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมชาติในวันที่ 5 ธันวาคม ส่วนผู้เล่นจากการท่าเรือที่มีโปรแกรม ACL2 เหมือนกัน ซึ่งแข่งขันในวันที่ 5 ธันวาคม จะเดินทางไปสมทบกับทีมที่ประเทศเวียดนามในวันที่ 6 ธันวาคม และผู้เล่นจากราชบุรี FC ที่มีโปรแกรมไทยลีกนัดตกค้างกับบุรีรัมย์ในวันที่ 8 ธันวาคม ก็จะมารายงานตัวหลังเสร็จภารกิจ รวมทั้ง2ผู้เล่นจากเจลีกอย่างสุภโชคและเอกนิษฐ์ก็จะเดินทางมารายงานตัวกับทีมในวันที่ 10 ธันวาคม ทำให้ในเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต้ในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ คงไม่สามารถจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ แต่หลังจากนั้นในนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะเปิดราชมังรับการมาเยือนของทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ 14 ธันวาคม คงจะได้เห็นชุดที่จัดเต็มลงสนามในเกมนี้ และนัดที่ 3 ทีมชาติไทยจะออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 17 ธันวาคม ซึ่งจะขาดเพียงแค่เบนจามินเดวิดที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ และนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยจะเปิดราชมังต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชา ในวันที่ 20 ธันวาคม ซึ่งหาก 3 เกมก่อนหน้านี้เก็บได้ 9 คะแนนเต็ม เชื่อว่าในเกมนัดนี้จะเป็นผู้เล่นชุดสำรอง ที่จะได้โอกาสลงโชว์ผลงานต่อหน้าแฟนบอลที่ราชมังคลากีฬาสถาน ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ